ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปดูดวงประจำเดือนกันยายน 2566 ของชาวราศีมีน หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะคะ จะเป็นการพยากรณ์ในภาพรวมค่ะ ตลอดระยะเวลาทั้ง 30 วันหลังจากนี้ การโคจรย้ายของตัวดวงดาวจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงกระเรือนชะตาของตัวท่านในแง่มุมไหน สามารถที่จะฟังคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้หรือวางแผนในชีวิตประจำวันของทุกท่านนะคะ ซึ่งเราใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยดูการโคจรย้ายของตัวดวงดาวมาเป็นคำพยากรณ์ เป็นการพยากรณ์แบบรายวัน ซึ่งก็สามารถฟังได้ทั้งความเป็นราศีและตัวลัคนาเกิดนะคะ สำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนเนี่ยท่านมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศี ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้ดาวพฤหัสเองก็โคจรสถิตอยู่ในราศีเมษค่ะ เป็นภพการเงินของเจ้าชะตา ในช่วงของกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นมาเรียกว่าดวงชะตาของตัวท่านจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี นะบางท่านก็อาจจะมีโชคในมุมของตัวการเงิน การค้าขายการลงทุนหรือการประกอบธุรกิจ มักที่จะมีผลกำไรค่ะ อิทธิพลของตัวดวงดาวเวลาที่เขาโคจรย้ายเปลี่ยนราศีนะถ้าโคจรไปอยู่ในเรือนชะตาที่ดีทำมุมถึงตัวดาวพฤหัสก็จะให้แง่มุมนะในด้านที่ดี แต่บางครั้งดาวแต่ละดวงเขาก็มีทั้งด้านที่ดีและด้านที่เสียนะก็เรียกว่าปะปนกันไปค่ะ ในความเป็นดวงชะตาของชาวราศีมีนนี้เรียกว่าเป็นดวงที่มีความเข้มแข็ง เป็นคนที่มีสติปัญญานะความเฉลียวฉลาดเขาเรียกว่าเป็นคนฉลาดหลบใน ฉลาดแบบไม่แพร่งพรายชอบเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังมากกว่า เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาตั้งแต่เดือนสิงหาจนถึงเดือนกันยายนนี้นะดวงชะตาของชาวราศีมีนเองก็ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะ จะมีการโคจรย้ายของตัวดวงดาว เริ่มต้นกันในวันที่ 9 กันยายน พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุน ในวันที่ 18 กันยายน ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกัน ในวันที่ 28 กันยายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกัน ในวันเดียวกันค่ะ ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ นี่ก็คือการโคจรย้ายของตัวดวงดาว เหตุการณ์สถานการณ์ความสำคัญก็เป็นในช่วงที่ทั้งดาวอาทิตย์นะคะ ดาวพุธโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีกันนะคะ เล็งลัคนาราศีของตัวท่าน ก็จะให้ผลกับเรือนชะตาของตัวท่านได้โดยตรง เพราะอยู่ในลักษณะของการเล็งลัคนาหรือเล็งราศีเกิดของตัวท่านค่ะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่ 1 วันที่ 2 กันยายนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะเกณฑ์โชคลาภของเจ้าชะตาก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่น บางท่านก็อาจจะมีโชคจากผู้ใหญ่ หรือบางท่านก็อาจจะมีโชคจากความเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ก็ได้ หรือมีโชคจากความสูญเสียของผู้ใหญ่ก็ได้ ใครอยากจะลองเสี่ยงโชคก็อาจจะเสี่ยงโชคไปในตัวเลขของอายุของผู้ใหญ่หรือบ้านเลขที่ก็ได้นะคะ ก็จะมีโชค ในวันที่ 3 วันที่ 4 กันยายนในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์การเงินของเจ้าชะตาก็จะมี โอกาสนะในด้านดี บางท่านก็อาจจะมีโชคฟลุกๆในมุมของตัวการเงิน การแสวงหาลาภผลนะคะจะมีเกิดขึ้น มันก็เกิดจากตัวเรานี่แหละค่ะในการที่จะเสาะแสวงหา และประกอบกับในช่วงนี้เวลานี้ถ้าท่านใดมีเกณฑ์ของการติดต่อเจรจาในมุมของตัวการงานการเงินมักจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่ะ มีโชคทางการเงิน มีบริวารเข้ามาช่วยเหลือ การเงินก็จะได้จากสิ่งใหม่ๆนะคะ อะไรที่เป็นของใหม่ๆในช่วงนี้เวลานี้จะให้ผลดี รวมถึงธุรกิจการงานด้วย ในวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 กันยายน ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการเดินทางค่ะ บางท่านก็อาจจะเป็นในลักษณะของเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือผู้ใหญ่นะคะ หรือไปติดต่อธุรกิจการงานนะ ก็เรียกว่าให้ผลดีนะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุน มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะ ในดวงชะตาของตัวท่าน ประกอบกับบริวารเองก็เกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ลูกน้องก็สนับสนุน ผู้ใหญ่ก็เอ็นดูอุปถัมภ์ ก็ถือว่าในช่วงของ3วันนี้นะคะ เกณฑ์การงาน การติดต่อการเจรจา มักที่จะสะดวกแล้วก็ราบรื่นค่ะ ในวันที่ 8 วันที่ 9 กันยายนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตานะคะอาจจะได้รับข่าวคราวของญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่หรือต่างแดน อาจจะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยได้นะคะ หรืออาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้น ส่งผลให้เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีความกังวลใจนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ อาจจะมีเกณฑ์ของความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นฉับพลันกระทันหัน เป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะต้องดูแลใส่ใจนะคะ ให้ความสนใจ อย่างใกล้ชิด ในวันที่ 9 กันยายน พระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมิถุนนะคะ เป็นภพพันธุของเจ้าชะตา พระเกศก็เปรียบเสมือนตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ลี้ลับความเชื่อนะคะ เมื่อโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของความเป็นภพพันธุ ใครที่มีผู้ญาติผู้ใหญ่ที่มีเกณฑ์เจ็บป่วยในช่วงระยะเวลานี้ ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าความเชื่อนะคะ เจ้าชะตาอาจจะไปบนบานศาลกล่าวนะคะขอความช่วยเหลือหรือพึ่งพาอาศัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือนะสนับสนุน ในเรื่องราวเกี่ยวกับทำให้โรคภัยที่ ญาติผู้ใหญ่เราเป็นเนี่ยให้ทุเลาเบาบางลงไปนะคะ ก็เรียกว่าในช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เจ้าชะตาให้ความเคารพนับถือนะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์หรือย้ายภูมิลำเนาก็อาจที่จะมีเกิดขึ้นได้ ในวันที่ 10 11 กันยายนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ด้านดีของเจ้าชะตาก็คือในมุมของตัวโชคนะคะ ที่จะมีจากบริวารลูกน้องนะคะ หรือคนที่อ่อนวัยกว่า บางท่านก็อาจจะมีโชคนะ จากการเรียกว่าจากการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่ก็ได้ นะใครที่มีญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็อาจที่จะลองเสี่ยงโชคนะคะไปในลักษณะของตัวเลขนะคะ ของอายุของผู้ใหญ่ก็ได้ ก็มีโชคฟลุกๆที่จะเกิดขึ้นอยู่นะคะ ในวันที่ 12 13 14 กันยายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวัง อาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกันนะ ระหว่างตัวท่านกับญาติผู้ใหญ่ หรือระหว่างตัวท่านกับ อุปสรรคปัญหาบริวารลูกน้อง เป็นช่วงที่อาจจะมีเรื่องราวของความอึดอัดใจนะ บริวารลูกน้องก็ไม่ค่อยที่จะเกื้อหนุนเรา ผู้ใหญ่คนช่วยเหลือคนสนับสนุนช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความแบบอึดอัดนะ ช่วยอะไรเราก็ไม่ได้เต็มที่ บางท่านอาจจะมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์นะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังนะ การเจรจาการอยู่แวดล้อมกับบริวารลูกน้องก็อาจจะต้องระมัดระวังนะ บางทีเราพูดอะไรออกไปมันทำให้เกิดความ เรียกว่าบาดหมางในเรื่องราวของคำพูดได้ ในวันที่ 15 16 กันยายน ในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์ด้านดีของเจ้าชะตาก็จะเป็นในมุมของตัวธุรกิจการงานนะ หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา จะเข้ามามีอิทธิพลนะ มีบทบาทสำคัญกับเรือนชะตาของตัวท่าน บางท่านก็อาจจะมีบริวารลูกน้องค่ะ คนที่อ่อนวัยกว่านะ คู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาเกื้อหนุนเรา เข้ามาสนับสนุนในดวงชะตาของตัวเรา ทั้งในมุมของตัวการเงินก็ดี ในมุมของ ธุรกิจการงานก็ดี มักที่จะมีลาภผลนะคะ การเจรจาในมุมของตัวการเงินจะมีความสะดวกราบรื่น มีโชคฟลุกๆที่จะเกิดขึ้นที่จะได้จากหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญา แล้วก็เพศตรงข้าม ตลอดจนคนที่อ่อนวัยกว่า ในวันที่ 17 18 19 กันยายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังนะคะบริวารลูกน้องนะอาจจะสร้างความหนักใจความเดือดร้อนให้กับเจ้าชะตา โดยเฉพาะในช่วงของวันที่นะคะ18 19เนี่ยบริวารอาจจะสร้างความอึดอัดใจหรืออาจจะมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์ไปกับบริวารหรือลูกน้องของตัวเราได้ ในวันที่ 18 กันยายนดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกันนะคะร่วมกับตัวดาวอังคาร ในราศีกันเนี่ยมันเป็นราศีนะคะในเรือนของความเป็นภพปัตตนิซึ่งหมายถึงคู่ครองคนรักหุ้นส่วนเพศตรงข้ามแล้วก็ยังหมายถึงศัตรูซึ่งหน้าดาวอาทิตย์ดาวอังคารอยู่ในลักษณะของการเล็งราศีหรือลัคนาของตัวท่าน ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในพวกของความเป็นอริ อริโคจรมาอยู่ในเรือนของคู่ครองบางท่านก็อาจจะมีเรื่องราวของตัวปากเสียงหรือเหตุทะเลาะเบาะแว้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ดาวอาทิตย์และดาวอังคารมันเป็นดาวที่ต้องระมัดระวังอาจจะมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์หรือเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะอังคารเป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวผู้ใหญ่ในช่วงนี้เวลานี้การพูดคุยการเจรจาในลักษณะของตัวแทนนะคะนายหน้าประชาสัมพันธ์หรือหุ้นส่วนหรือทำงานร่วมกับผู้ใหญ่นะคะอาจจะต้องระมัดระวังนะอาจจะมีเหตุแห่งการกระทบกระทั่งกันในช่วงระยะเวลานี้ดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวที่เข้ามาเล็งราศีลัคนาของตัวท่านอยู่ในเรื่องของความเป็นภพปัตตนิให้ระวังเรื่องราวของความร้อนๆนะคะร้อนใจนะเรื่องราวของความวุ่นวายในมุมของความรักความสัมพันธ์ นะอาจจะมีเรื่องราวของความอึดอัดได้แล้วก็มีปากเสียงนะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจกันที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ให้ระวังเรื่องราวของความเจ็บเนื้อเจ็บตัว ดาวอาทิตย์นะคะจะใช้ระยะเวลาอยู่ในราศีกันตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนถึง 17 ตุลาคมค่ะ ในวันที่ 20 21 กันยายนในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางการเข้าสังคมนะคะหรือการติดต่อการสื่อสารการเจรจาโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่ ในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเป็นในลักษณะของหุ้นส่วนเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกันมีเรื่องราวของความ ปากเสียง ความคิดเห็นหรือทัศนคติหรือมุมมองในการทำงานอาจจะมีความไม่ลงรอยกันแล้วก็ส่งผลเสียในช่วงระยะเวลานี้ ในวันที่ 22 23 กันยายนในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ในมุมของตัวการงานอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามา หรือเป็นช่วงของการมีโปรเจกต์นะในมุมของตัวการงานได้รับมอบหมายหน้าที่การงานมีโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นหรืออาจจะเจอโจทย์งานที่ค่อนข้างจะท้าทายผู้ใหญ่อาจจะให้ความไว้วางใจมอบหมายงาน ในช่วงระยะเวลานี้แต่ก็ให้ระมัดระวังอาจจะมีศัตรูคู่แข่งขันนะคะอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะสร้างความอึดอัดให้กับเจ้าชะตาได้ ในวันที่ 24-25 กันยายน ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีโชคนะในมุมของตัว ธุรกิจการงานก็ได้ โชคฟลุกๆจากมิตรสหายหรือเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ เพียงแต่ว่าโชคลาภที่ได้มาอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ หรือมาในลักษณะของทุกขลาภได้รับจากความสูญเสียหรือได้รับจากความเสียหาย บริวารลูกน้องในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะสร้างเรื่องราวให้กับเจ้าชะตา อาจจะมีเรื่องราวของความเสียทรัพย์นะ หรือบริวารนำพาความเดือดร้อนความเสียหายมาให้กับเจ้าชะตา โดยเฉพาะในมุมของตัวการเงิน ในวันที่ 26-27 กันยายน ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาเอง ดูแรกๆอาจจะมีเรื่องราวของความวุ่นวายนะ มีเรื่องราวของอุปสรรคปัญหา มีเรื่องราวของความเดือดร้อน แต่มันจะเป็นในลักษณะของ มีเรื่องราวก่อน มี สิ่งที่เจ้าชะตาจะต้องไปสะสางไปเคลียร์ไปแก้ไขก่อน แล้วจะมีลาภผล คือมันจะมีเรื่องราวของความยุ่งยากลำบากใจ แล้วก็จะมีโชคที่จะได้จากผู้ใหญ่ นะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นคนต่างเพศ จะเกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวเรา ในวันที่ 28-29 กันยายน ในช่วงระยะเวลานี้โชคในมุมของตัวการเงินจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา นะ บางท่านก็อาจจะได้โชคจากผู้ใหญ่ การเข้าไปติดต่อเจรจาขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ในมุมของตัวการเงินก็ดี หรือในมุมของตัวธุรกิจการงานก็ดี มักที่จะราบรื่น มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน แต่อาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของความไม่เข้าใจกัน แต่สุดท้ายทุกอย่างจะสะสางแล้วก็เคลียร์ไปได้นะด้วยดีค่ะ ในวันที่ 28 กันยายน ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกัน เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา ดาวพุธโคจรกลับเข้ามาในเรือนชะตาของตัวเองได้ตำแหน่งของความเป็นเกษตร ร่วมกับดาวอาทิตย์และตัวดาวอังคารค่ะ เมื่อดาวพุธโคจรกลับเข้ามาในเรือนชะตาของตัวเองเนี่ย ดาวพุธจะมีความแข็งแรง มีความเข้มแข็งนะ ส่งผลดี เรียกได้ว่าอุปสรรคปัญหาเรื่องราวของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ ในลักษณะของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา จะมีทิศทางในด้านดี จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นอุปสรรคในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ในช่วงเวลานี้ตัวจริงนะ จะกลับคืนสู่ตำแหน่งของตัวเอง ความรักความสัมพันธ์จะมีการปรับความเข้าใจกัน ถ้าในมุมของตัวธุรกิจการงานหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา เจ้าชะตาจะมีโอกาสได้เจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะ เพื่อนร่วมงานที่ดีนะ ที่จะเกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวเรา ดาวพุธเนี่ยนะคะก็โคจรเข้ามาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เข้ามาเรียกว่าให้ผลทันทีเลย ซึ่งดาวพุธจะโคจรสถิตอยู่ในราศีกันตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนถึง 14 ตุลาคม เพราะฉะนั้นในมุมของความรักใครโสดในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสที่จะเจอตัวเลือกนะถึง 3 นะแต่แนะนำว่าควรจะเลือกคนที่อาจจะเป็นคู่ของเราจริงๆนะอันนี้เราจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองค่ะเพราะว่าดาวพุธโคจรเข้ามาในตำแหน่งของความเป็นเกษตรคู่แท้หรือคนที่อยู่ด้วยแล้วจะสบายใจอยู่ด้วยแล้วเกื้อหนุนเราเขาจะกลับเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเขาค่ะ และในวันเดียวกันดาวศุกร์นะคะจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยราศีสิงห์เป็นราศีแห่งความเป็นอุปสรรคอาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างแต่ว่าจะให้ผลดีมีเรื่องราวที่เจ้าชะตาจะต้องไปเคลียร์ไปสะสางหรือไปแก้ไขแต่สุดท้ายทุกอย่างจะลงล็อกนะด้วยตัวของมันเอง ดาวศุกร์จะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีสิงห์ตั้งแต่ 28 กันยายนถึง 2 พฤศจิกายนค่ะ ในวันที่ 30 กันยายนในช่วงระยะเวลานี้เกณฑ์โชคลาภลาภผลจะมีความโดดเด่นโดยเฉพาะโชคในมุมของตัวการเงินจะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ